สวัสดีครับ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเช้าของง่าย ต้มอึ่งพี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนี่ตกพอสอดแสดนี่แหละ ไปไต่อึ่ง คนหลายกว่าอึ่งพี่น้อง คนหลายกว่าอึ่ง ได้มาต้มหนึ่ง ได้คนละต้ม ผู้ใดไปก็ได้ต้ม บ่ผิดหวังจักคน แต่ว่าบ่ได้หลาย ได้พอต้ม น้ำฮอดบ่หงย้อนตกเมื่อวาน เมื่อคืนนี่เลยพากันไป อ่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่าง มาพี่น้องมา กับข้าวฮ้อนๆ มันอึ่งใหญ่บ่ทันได้ออก ออกแต่อึ่งน้อย น้อยๆ กับไข่
โอ้ ก็ไปหลายคนอยู่แต่มันสิได้กินหยัง ก็ไปหลาย เทิงเสียม เทิงลงมาตัด เทิงไปเสียม อยู่มันถูกตาย มันสวยทำบ่จ้างบ่เลย เอาไปกินครับ นี่ก็แซ่บเนาะ
ฝนตกแฮง ได้ตัวใหญ่อยู่ มันตกไฟ ฝนตกไฟเลยได้ตัวน้อย <laughs> แต่ตัวน้อยก็ไข่ ไข่เต็มท้องเลย เบิ่งมื้อแลงมันตกอีกบ่ ถ้าตกอีกมื้อแลงนี่ มันสิออกหลายอยู่